นำทีเดียวเลยดีกว่าพุทธเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไปขอที่อื่น
ให้ไปขอที่ไหน
หน้าวัดหน้าหลวงพ่อเลยไปขอมุ้ง
ไม่เคยไปที่อื่นเลยกูเคยมาแต่ที่นี่
โอ้โหมีที่ประจำซะด้วยไม่ใช่มึงก็ต้องไปที่อื่นแล้วที่นี่เดี๋ยวเขาไม่ว่างเขาจะซ้อมฝีมือเพลงดาบกันคัดเลือกทหาร
เอ้า เกิดคัดเลือกแล้วเป็นอะไรกูฉันมาที่นี่ประจำ
โอ้โหมีที่ประจำซะด้วยแล้วจะเป็นไร
ที่ อ๋อแขนขาด
แขนขาด
ใช่
ถ้าเกิดแขนขาดไม่เป็นไรถ้าเกิดขาขาดบอกนะเดี๋ยวไปเล่นด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไพ่
มึงยังไม่ร้อนเหรอวะ
แล้วเป็นไรเนี่ย
มึงเห็นคราบเลือดไหมยังติดมือกูเลยนะเว้ย
ฮะ มึงจะฆ่าไว้ทำไมใครออกมาสิ ใครเนี่ย
เมีย
เมีย เป็นไรอ่ะ
เป็นผู้หญิง
ไม่ที่ดำๆค้ำๆเนี่ยเป็นไร
อ๋อ นอนน้อย
ทาสี
ตาบอด
ตาบอดไม่เป็นไรนะสู้ๆนะครับ โอ้ไม่เป็นไรเนอะเอาไว้ตานี้บอดไม่เป็นไรเอาไว้ตาหน้าว่ากันใหม่
เฮ้ย
จะพูดผิดอยู่ได้
มึงนี่นะ ไป สนใจมาเลยเดินดีๆพี่เดินตามอยู่ตลอด
ไง
ฮะ ไปรับรางวัลหาตังค์ไปทำตา
บอกไปแล้วทำไม่ได้แล้ว ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปทำตาสองชั้น
มันเหมือนรถบัสสองชั้นไหมเหมือนไหม ไม่คนละอย่าง
เฮ้ยไอ้สไปเดอร์แมนมึงอย่ามองเมียกูด้วย
อะไรนะผมแค่สงสัย
สงสัยอะไร
ไหนเมียตาบอดให้เมียจุงบ้า
เขาชินกับการเดินทางในเมือง
เขา จะได้ชินไงเขาเกิดอยู่คนเดียวไง
ครับ ได้ชิม
เป็นผู้ชายที่ดีไม่เคยเดินนำหน้าเมีย
สุดยอดเป็นช้างเท้าหลัง
อันนี้มานั่งเฉยๆสิพอผีเสื้อทอง
ขอถวายบังคมทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ
คนละเรื่องกันเจริญสุขเถอะ
ขอเดชะทหารใหม่ที่กระหม่อมได้พามา อยู่ทางพระหัตถ์ด้านซ้ายของทั้งสามพระองค์พระเจ้าค่ะ
ลูกรับสมาทานใหม่เข้ามาเดี๋ยวเสด็จพ่อเสด็จแม่รอดูทหารใหม่พร้อมกันเลยนะพระเจ้าค่ะ
ดีมากลูก
เสด็จ พระค่ะ สั่งให้ทหารเงยหน้าทำความเคารพได้
อะไรทำไมไม่สั่งเอง
อ้าว ก็มึงเป็นมหาดเล็กคู่พระไทยก็สั่งไปสิ
ชีวิตนี้ขาดกูไม่ได้เลย ทหารทั้งหมดเงยหน้าทำความเคารพเจ้าได้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
โอ้ยเจ้าหน้าแหก
เฮ้ย
เจ้าหน้าแตก
เฮ้ย
แตกเบอร์ว่า
เฮ้ย
พอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย สายแตกหมดแล้ว
หน้าแตกแล้ว
แล้วปากแตกเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงยังไงกันเนี่ยเมื่อกี้ก็สั่งนักสั่งหนาแล้วต่อหน้าพระที่นั่งเนี่ยห้ามพูดว่าฉี่แหกแตกว่าได้เห็นเจ้าหน้าแหกไปทักหน้าแหก
เฮ้ยเลยมึงอ่ะ
เฮ้ยมันเสียงดังอะไรกันเนี่ย
เอาเสียงดังไม่ได้ก็มึงลงมา
เฮ้ย
มึงไม่บอกไม่ควรแล้วมึงลงมาข้างล่าง
ไอ้ยอดมึงเป็นอะไรวะเนี่ย
เป็นเพื่อนมึง
ฮะ
เดี๋ยวมึงตายเดี๋ยว
ไอ้ยอด
มึงต้องมาหา
มึงไม่รู้จักนะรู้จักเราไหมเนี่ยเราเป็นใคร
ไอเอส
ไม่
ไม่ใช่
เป็นเจ้านะ
มึงใคร
วันนี้เราแสดงเป็นเจ้านะ
เป็นเจ้าเลย
ชื่อว่าชัยนรงค์
ชัยน
เออ
แล้วนั่นใคร
นี่เมียเรา
ทวีป
เฮ้ย
คนละอย่าง
ชันรงค์วงศ์เทวัน
ไม่ใช่
เป็นไรเนี่ย
กูสงสัย
เนี่ยสงสัยอะไร
สงสัยว่าเขาเป็นอะไรกัน
พ่อแม่ลูก
แม่เป็นไร
ตาบอด
พ่อ
แขนด้วนลูกหน้าแหก
โอ้ถ้างั้นอยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่อยู่ก่อน
ถ้าเกิดอยู่ต่อไปแล้วกูเป็นใบ้ทำไงอะ
ไม่เกี่ยวกัน
เป็นใบ้ตรงเป็นสีเลย
นี่มึงดูสีอะไรไปเนี่ย หายเดินพันหัวพันหลังไปหมด
ทหารใหม่ต้องมีชื่ออะไร
กินนมม้าวันนี้
กระหม่อมฉันมีนามว่าธาดาพะยะค่ะ
ธาดา อีกคนน่ะ
ยอดรักพระเจ้าค่ะ
ยอดรัก ใครยัง
ไม่ได้ถามเลย
บอกเฉย เงียบปาก
อ้าว ว่าเจ้าเหรอ
ไม่ใช่กูละกูชื่อไอ้ปาร์ค
ถ้าเล่นพ่อกูได้ขนาดนี้กูก็เงียบแล้ว
ฟ้องพ่อมาลูก
เรายังไม่รู้ว่าทหารใหม่มีฝีมือสักเพียงใดเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้
ว่าไงลูก
ลูกจะจัดการประลองฝีมือขึ้นมา ทั้งทหารใหม่และทหารเก่าร่วมประลองด้วยกันหมด โดยที่มีลูกเป็นตัวยืนในการประลองครั้งนี้พระเจ้าค่ะ
เจ้าจะมาลองกันหมดทุกคนเลยเหรอลูก
ทุกคนในสถานที่นี้เลยพระเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้พ่อต้องร่วมประลองด้วยไหมลูก
ทำไมเสด็จพ่อ
เก็บแผลไม่เสร็จเลย
มันบอกเก็บแขนไว้เขี่ยเถอะ
เฮ้ย
ไม่เคลียร์อะไรวะ
เขาอยากประลอง
เขี่ยข้าว
เออ
เขาคันไม้คันมือ
ถ้าคันเราต้องเกาไม่ได้เรียกว่าเคลียร์
ไอ้คันมือคันเดี๋ยวก่อนจะไปดึงตังเขา ตังเขาอยู่ดีๆเนี่ย
พยายามจะบอกเขาว่ามันหลุดง่ายนะ
อะไรนะ
มึงก็ใส่เข้าไปให้เขาสิ
ถ้าเกิดไม่ใช่พี่สักคนนะตายโดนขโมยไปแล้ว
อืม โอ้แล้วหายไปตั้ง1,000เนี่ย
ตาดีๆดูสิ
มึงก็ใส่ไปสิ100 เดียว
ไปใครจะประลองคนแรกล่ะลูก
ถ้างั้นสักกริน เป็นแบบอย่างให้ทหารใหม่ได้ดู
พระเจ้าค่ะ
เข้ามาลองฝีมือเป็นคนแรก
รับได้กล้าพระเจ้าค่ะ
ดีเลยชัดๆเลยเดี๋ยวลูกเราจะมาลองนะลูกเราใส่ชุดสีเหลืองแล้วเธอดูเลยจับตาดูให้ดี
เมียตาบอดบอกให้จับตาดู
เขามีเส้นสัมผัสได้
ขออภัยพระเจ้าค่ะ
สู้เลยพี่รอก่อน
ระหว่างฟ้าน้อยนเรศกับสักกริน เป็นคู่แรก
ครับ
เฮ้ย แพ้ ไปสู้เขา
ขออภัยพระเจ้าค่ะ
ประกาศเชียร์กูด้วย
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ ดาวตลกที่น่าสัมผัส ถั่วตัดวัดสตือ
ชื่อน่ากินมาก เขาว่า
โหหน้าตา
วันนี้หน้าตึงๆไปหน่อยไม่รู้ไปทำอะไรมา
อะไรพวกมึง
เพื่อนถามก็ไม่ยอมบอก
ดาบหลวมเหรอ เขาว่าเฮ้ย
ไม่ดีทั้งอันเลยวะ
ดาบหลวง
เฮ้ย
ขี้โกงแล้วเนี่ยปรับแพ้เลยพระเจ้าค่ะ
แพ้ มึงโกง
เดียวแล้วปาก
ว้าวปากเบี้ยว
อ้าว
ไม่เอาด้วย
แล้วมึงจะสู้ไง
ไม่ใช้
ไม่ใช้ด้วย
ใช้ดาบลาน ไม่เชื่อมันเดี๋ยวมันไม่เล่นด้วย
อ๋อ
ขอสมาภัย
สู้ให้เต็มที่เฮ้ย
เอาละเว้ย
ไว้ใจไม่ได้เลย
วันนี้ยังไม่เล่าเรื่องท่าปั๊มเป็ดให้ฟังเลยนะ
เข้ามา
เอ้ยอีอาร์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 
โอ้โห
นะ
อะไร
บอดจริงเปล่า
เหล่มองด้วย
เขาบอดเขาบอด
เฮ้ยอย่ามองเมียเรา
ผมไม่ได้มองเมียเจ้ามองผม
อย่าไปตบตาเขา
บัดซบ
ผิดด้าน
ฮะ
นะครับ
ผิดด้าน ผิดด้าน
เล่นไงปาดขาเจ้าแล้ว
อย่า
มึงแน่จริงเหรอวะ
ผมแพ้ไม่เป็นไรไง
แล้วทำไม
หลานผมเก่งกว่าหลานชายลงมา
หลานมึงมีฝีมือเหรอวะ
หันหน้าออกหาคนดูลูก
เก่งมากไง
นี่เป็นไงหลานผมเก่ง
จริงเหรอ
เก่งไม่เก่งไอ้หนูพร้อมไหมลูก
พร้อม
พร้อม
เฮ้ย
กลัวเปล่า
กลัวแล้วสิวะเนี่ย
ถ้ากลัวขอแขนข้างหนึ่ง
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ต่อให้
เฮ้ยดูต่อให้กูเหรอเนี่ย
เอาไปข้างนี่
เฮ้ย
นี่ไม่เริ่มล้วนเริ่มล้วนแล้ว ไหวเปล่าไหวเปล่า
สองต่อให้สองแขนเลยไม่มี
ยังหวั่นใจอยู่เอาไปข้างหนึ่งขา
เฮ้ย
ต่อให้ด้วย
ไหวเปล่า
ก็ยังวันๆอยู่
เอาไปขาหนึ่ง
เฮ้ย
ไปสู้
เฮ้ย
เอ้ยเจ็บ เจ็บ
ตายคาที่เลย
ไม่ไหวนะครับ ไข่ก็แค่กระดานครับ ไม่ไหวครับขอโทษครับ
ตอนซ้อมอีกอย่าง
ไหวไหมลูกไหวป่ะ ไม่ไหวนะครับจุก
คนต่อไป